สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวไปกับลุงอ๊อดจะพาไปเที่ยวจิ่วจ้ายโกวครับ จิ่วจ้ายโกวเป็น อุทยานอนุรักษ์ธรรมชาติของมณฑลเสฉวนครับ อยู่ทางเหนือครับ ประมาณ 500 กิโลเมตร ด้านใน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 720 ตารางกิโลเมตร อุดมไปด้วย ทะเลสาบ น้ำตก ป่าไม้ จิ่วจ้ายโกวได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น มรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปี 1992 นะครับ โดยยูเนสโก ในปัจจุบันอุทยานจิ่วจ้ายโกวจำกัด นักท่องเที่ยววันละไม่เกิน 41,000 คนนะครับ มาถึงตรงนี้ต้องซื้อบัตรแล้วไปใช้รถบริการของทางอุทยานนะครับ จุดแรกที่เราจะไปเที่ยววันนี้คือ Mirror Lake หรือ ทะเลสาบกระจกครับ ทะเลสาบกระจกตั้งอยู่บนความสูงประมาณ 2,390 เมตรครับ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 190,000 ตารางเมตร ความลึกโดยเฉลี่ยประมาณ 11 เมตร และ จุดที่ลึกที่สุดก็คือ 243 เมตรเลยนะครับ ส่วนชื่อ ทะเลสาบกระจกก็ อาจจะเป็นเพราะน้ำมัน นิ่งใสมากและสะท้อน ภาพจากภูเขา ได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนการเที่ยวในอุทยานจิ่วจ้ายโกวก็จะไปเที่ยวตามอักษรตัว Y ดังเห็นในภาพนะครับ เราจะเริ่มที่ทางขวามือก่อน แล้วไปทางซ้าย ลงไปที่ขา จากอุทยานก็เป็นอันว่าจบทริป ไปสำหรับจิ่วจ้ายโกว จุดต่อมาที่เราไปเที่ยวก็คือทะเลสาบนกยูงนะครับ ด้วยสีสันของสายน้ำที่เป็นสีฟ้าเข้มอ่อนสลับกัน ขึ้นอยู่กับระดับความลึกของน้ำ และรูปร่างของทะเลสาบก็คล้ายนกยูงจึงเป็นที่มาของชื่อนั่นเอง และในยามใบไม้เปลี่ยนสีเมื่อใบไม้สีต่างๆร่วงหล่นลงบนพื้นน้ำก็จะแผ่กระจายออกคล้ายนกยูงกำลังลำแพน จนเป็นที่ล่ำลือ ว่าหากได้ชมความงามของทะเลสาบแห่งนี้ ก็ไม่อาจจะเห็นทะเลสาบอื่น งดงามได้ จุดต่อมาคือทะเลสาบไผ่ลูกศรครับ ถ้าเราเดินไปตามสะพานซ้ายมือก็จะเป็นตัวทะเลสาบไผ่ลูกศร ขวามือนี้เดินลงไปก็จะเจอน้ำตกนะครับ ที่มาของชื่อก็คือบริเวณนี้มีต้นไผ่ลูกศรอยู่เยอะ และเจ้าหมีแพนด้าก็ชอบมา กินไผ่ที่บริเวณนี้ด้วย ซึ่งไผ่ลูกศรนี้จะเป็นอาหารโปรดของเจ้าหมีแพนด้าเลยนะครับ จุดต่อมาก็เป็นน้ำตกธารไข่มุกนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้จะเดินยาวที่สุด น้ำตกธารไข่มุก เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานจิ่วจ้ายโกวครับ มีรูปทรงคล้ายพัดกว้าง 160 เมตร และมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,433 เมตร และมีสายน้ำที่ ไหล ลดหลั่นกันไป ยาวกว่า 310 เมตร น้ำตกธารไข่มุกยังเป็นสถานที่เคยถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋ว มีเรื่องเล่าว่า แต่เดิมบริเวณนี้ไม่ได้เป็นน้ำตกเป็นเพียงพื้นต่างระดับเท่านั้น ต่อมาลามะ องค์หนึ่งได้กลับมาที่บริเวณนี้ และซื้อกงล้อมาฝากหญิงสาวชาวทิเบต เธอก็เล่นกงล้อมาถึงบริเวณน้ำตกนี้ และสอนร้องด้วย ปีศาจโลซ่าไม่พอใจ จึงเตะหญิงสาวกระเด็นไปจากผานี้ ทันใดนั้นก็มีกระแสน้ำอย่างรุนแรงพัดเอาปีศาจโลซ่ากระเด็นไป พื้นที่ตรงนี้จึงกลายเป็นน้ำตกอย่างที่เห็น ตราบเท่าทุกวันนี้ จากนั้นเราเดินทางมาเรื่อยๆตามธารน้ำ และมาถึงลานจอดรถซึ่งรถมารอนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณนี้ ด้านขวามือจะมีห้องน้ำสะอาดด้วยนะครับ ต่อมาเป็นทะเลสาบยาวซึ่งอยู่ทางซีกซ้ายของตัววาย ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในจิ่วจ้ายโกว ครอบคลุมพื้นที่ ประมาณ 581 ไร่ แหล่งที่มาของน้ำในทะเลสาบเป็นหิมะที่ละลายจากภูเขา มีต้นสีดาล้อมรอบทะเลสาบ เมื่อมองจากระยะไกล ก็จะเป็นภาพสะท้อนที่งดงามเปรียบได้ดังพระราชวังอยู่ในชั้นฟ้า ที่ด้านข้างทะเลสาบมีต้นไม้เก่า เชื่อว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์ทะเลสาบยาว ในหน้าหนาวน้ำในทะเลสาบจะจับตัวแข็ง หนาเป็น 60 เซนเหมาะสำหรับการเล่นสกีเป็นอย่างยิ่ง ออกจากทะเลสาบยาวเราเดินทางไปที่สระน้ำหลากสีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน แหล่งท่องเที่ยวในอุทยานจิ่วจ้ายโกวที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาเยือนที่นี่ เพราะสีสันของน้ำที่สวยงามแปลกตา ที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลและสภาพของแสง สีสันของบ่อน้ำหลากสี เกิดจากปัจจัยหลายอย่างรวมกันครับ เช่นแร่ธาตุ น้ำ พืชน้ำ และสภาพอากาศ ที่ทำให้เกิดสีสันของน้ำในบ่อหลากหลาย ตั้งแต่สีเขียวมรกต สีฟ้าคราม ไปจนถึงสีเหลืองทอง และเมื่อมีหิมะมา คลุมข้างๆสระ ก็จะทำให้ สระน้ำหลากสีสวยงามยิ่งขึ้นครับ จุดสุดท้ายที่เราจะพาไปชมคือทะเลสาบแรดซึ่ง จะอยู่ตรงขาของตัววายนะครับ ทะเลสาบแรดนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,315 เมตรนะครับ พื้นที่ครอบคลุม 200,000 ตารางเมตร น้ำลึกโดยเฉลี่ยประมาณ 12 เมตรครับ มีตำนานกล่าวว่าลามะองค์หนึ่งได้ขี่แรดผ่านมาทางนี้ ขณะนั้นลามะองค์นั้นท่านได้ป่วยแทบจะเอาชีวิตไม่รอด พอได้ดื่มน้ำในทะเลสาบแรดนี้ ก็หายเป็นปกติ จากนั้นท่านได้ให้แรดตัวนั้นเฝ้าทะเลสาบนี้จนได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบแรดจนถึงปัจจุบันครับ เสน่ห์ของทะเลสาบแรดก็คือ สายหมอกท้องฟ้าที่สะท้อนน้ำจนแยกไม่ออกว่าส่วนไหนคือท้องฟ้าและ ความงามของก้อนเมฆ แปลงไปทุกๆเช้าทำให้ความงามของทะเลสาบเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวัน นอกจากนี้ทะเลสาบแรดยังอนุญาตให้นักท่องเที่ยว ล่องเรือยอชต์ได้ครับ จากจิ่วจ้ายโกวเราเดินทาง เพื่อไปพักที่โรงแรมมิจินโฮเทลใกล้ๆสถานีรถไฟ เจิงเจี้ยงกวน ซึ่งพรุ่งนี้เราจะเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงเข้าเฉิงตูครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วเจอกันใหม่ใน เฉิงตูในคลิปหน้าครับ